เอ่อถ้าพูดถึงวัฒนธรรม live house เนี้ยเออในความคิด
อันนี้ต้องตอบแบบคนมีความรู้ป่ะครับเพราะผมไม่มี
สำหรับผมมันคือเหมือนเป็น community อะ
LIVE HOUSE มันจะเป็นที่ที่สำหรับไว้เล่นดนตรีจริง
ๆ มันคือสถานที่ที่นักดนตรีควรไปเล่น
มันคือที่ที่วงได้มาโชว์
ถ้าจะชื่อว่า LIVE HOUSE แล้วมันเหมือนแบบ วันนี้อยากดูคอนเสิร์ตแบบไปที่นี่ก็คือมี
อยากดู local band อยากดู live band ต้องมาดูที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมนะครับจุดที่ซีนดนตรีเกิดขึ้นคือ Live House
ทุกคนมันหวังอะให้ซีนดนตรีไทยดีขึ้นแล้ว live house มันเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่มันต้องมี
พอมันมี live house ให้ศิลปินมาเจอแฟนคลับมาแบบ perform ให้ดูอะมันเป็นแบบอีกอย่างที่สามารถ connect กันระหว่างคนดูกับศิลปินได้ในช่วงเวลานั้นๆอะ
เวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่เวทีมันใหญ่ เราเต็มที่เราก็ได้แค่ถ่ายรูปแต่ว่าพอมันเป็น live house อะมันจะมี moment อื่นเจอน้องๆ เจอแฟนคลับเขาอาจจะมาครั้งแรกแต่เขาแบบเข้ามาทำความรู้จักเราได้อะ
ตอนนี้วงดนตรีมันเกิดขึ้นหรือว่านักดนตรีมันเกิดขึ้นเราก็ปล่อยงานได้เองโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งใครดังนั้นมันก็จะเกิดศิลปินที่ต้องการ live house อะเยอะมากเลยอะ
อยากให้ลองไปรู้จักศิลปินที่เราฟังเพลงเขาทุกวันมากๆเลยอะแบบตอนที่เขาโชว์กับตอนที่เขาทำเพลงเป็น master ออกมาให้เราฟัง อาจจะเป็นคนละ character ก็ได้
มันเป็นเหมือน common ground ครับให้คนที่ชอบอะไรแบบนี้มาเจอกันทั้งคนดูและวงนะครับนี่ไงเป็นห้องสมุดแล้วกันนะครับของดนตรีอะไรเงี้ย
การได้อยู่ตรงนั้นอะวงเล่นอยู่ข้างหน้าเรา แล้วเรายืนฟังอยู่ข้างล่าง แล้วก็แบบเสียงหรือแบบ sound เบสทุกอย่างที่มันกระหึ่มออกมา มันทำให้เราแบบมันกระแทกกับเราอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่หาตรงอื่นไม่ได้
ทุกครั้งที่ศิลปินพูดเรื่องการแสดงสดอะคือตาจะเป็นประกาย เขาจะพูดเลยนะว่ามันจะมีพลังงานที่แลกเปลี่ยนกันระหว่างแบบคนดูกับตัวศิลปินเอง แล้วมันก็จะเป็น dynamic การรับส่งอย่างนั้นอะไปเรื่อยๆ
แล้วมันคือสิ่งที่นักดนตรีต้องการอ่ะมันทำให้เขามีพลังกลับไปทำงานต่ออย่างเงี้ยผมว่าถ้าจะ support scene ดนตรีอ่ะผมว่ามัน support ใจอ่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่านักดนตรีมันใช้ใจเยอะ